ไปมันเลือกได้ว่าเราจะเอา รูปเฟืองอ่ะก่อนที่เราจะกดรับมันมีรูปเฟืองอยู่ คลิกไปที่รูปเฟืองมันจะเลือกหางได้ถ้าเป็นงานธรรมดาแบบนี้นะ
อ่าฮะ อ๋อ
เออแต่ถ้าเป็นงาน
โอเค
work truck ไม่ได้มันจะเอา
รับแสบ
fix ไว้ให้เลย ไป
นำเลยครับเดี๋ยวรถใหญ่ตาม
ได้ แห่รถใหญ่ เอ้า
รถใหญ่รถใหญ่
ผมเข้าเกียร์ถอยหลังไว้นี่วะ <laughs> รถผมยาวนะรถผมไม่ใหญ่
อืม
<laughs>
ขนพาเลทใช่ไหมเนี่ย
ใช่ pallet pallet empty pallet pallet เลทเปล่าใช่ไหม empty
ใช่ใช่เลทเปล่าครับ
อืม
แต่ถ้าแมนยูเจอคริสตัลพาเลซนะฮะ
เฮ้ไม่ใช่ เลี้ยวขวาผ่านตลาดดูรถซ้ายด้วยนะ
ผ่านผ่านตลอดครับ
อ๋อโอเค
โอ้ยตายสิ โอ้ยรถซ้ายมาแล้วรีบไปดีกว่า เอารถซ้ายเลี้ยวซ้าย
ชิดซ้ายไปเลยนะ
รับแซบครับ
ต้องเลี้ยวซ้ายขึ้นไฮเวย์
ชิดซ้าย
ไฟแดงนะครับไฟแดง
โอเค
จริงคุยกันในดิสมันก็ดีเหมือนกันเกียดไม่ต้องกดวอล
ใช่ถ้าวอลมันไม่ฟังกันไม่ออกนะ
เออแต่ว่ามันไอ้นี่ด้วยแหละเวลา
แล้ว
ถ้าเรา stream เราอ่านเม้นต์นะมันจะไอ้นี่กัน
ใช่แต่ถ้าตั้งพุทธทอล์กจริงๆมันก็มีปัญหานะถ้าเราถ้าเราแบบจังหวะตรงๆกันนะ
มันพูดแทรกกันเลย เพราะถ้า มันมันไม่เหมือนในวอลถ้าวอลมันจะได้ทีละคนใช่
ใช่แต่
เป็นพูดทูทอล์กมันเหมือนเราพูดอยู่แล้วมีคนพูดแทรกขึ้นมาเสียงมันจะซ้อนกัน
แล้ว เราก็ได้ยินไงบางทีจังหวะจังหวะเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบตบ
อืม อ๋อ
ตอบกลับมาสองคนก็ไม่รู้อีกคนพูดอะไร
เออใช่
เลยไม่รู้เรื่องเลยทีนี้
เราไฟแดงแบบ
online banking ไหมพี่โฆษณาทางขวา
ฮะ นี่
สนใจไหมครับ
น่าจะดีนะ กำลังกำลังช็อตเลยช่วงนี้ไป เขียวละ
อืมสนใจ online banking หรือว่าสนใจสาวในป้ายฮะ
<laughs> ใจสาวอ่ะ <laughs>
โอ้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  มาซะเร็วเลยลืมไปว่า มันโค้ง เอ่อหักหักนะฮะ
หักศอก <laughs> ดีนะผมได้ยิน
ไปเรื่อย <laughs> ถ้ามาดีนี่ผมแอวเลยนะ
<laughs>
นะครับ
เดี๋ยววันไหนชวนน้องเอฟมาวิ่งด้วยเดี๋ยวแต่น้องเอฟเขาเล่นได้ช่วงหัวค่ำดึกๆเขาเล่นไม่ได้
ก็เขา ค่ำๆก็ได้
เขาเรียกเวลาเขาอ่ะไม่เกินสามทุ่มอ่ะ
น่าสงสารนะคนที่โดนควบคุมเวลา
<laughs> เช้าเขาต้องตื่นช่วยที่บ้านที่บ้านเขาทำอู่รถ
โอ้
อืม
ญาติทำทำอู่รถซะด้วยมาเล่นเกมรถอีก
ใช่ <laughs>
แล้วทำไมเหมือนฝนจะตกยังไงไม่รู้ หรือว่าผม คิดไปเองหรือเปล่า
ไปเองมั้ง <laughs> เอ้ยมันมีมันมี mod ใน Steam อ่ะ ที่เป็นปรับเกี่ยวกับ environment น่ะให้เหมือนจริงอ่ะอันนั้นน่าเล่นนะ
หรอ
เออเดี๋ยวว่ารอบหน้าเราลองเอามาเล่นกันดีกว่า
จัดไปครับ
มันจะทำให้แบบว่า มันแดดมันไม่เปรี้ยงแบบนี้ตลอดเวลา มันจะมีช่วงครึ้มช่วงครึ้มแต่ฝนไม่ตกมีหมอกลงมีอะไรด้วยนะ
อ่าฮะ
เออเหมือนจริงดี
นะครับ
น่าเล่นน่าเล่น มันเป็น mod ใน Steam ด้วยไง ไม่ต้องไปโหลด แค่เราไปสมัครติ๊กสมัครสมาชิกมันก็เข้ามาให้
ใจ ใจเย็นนะพี่อย่าไปเบียดรถเขานะ
นะเฮ้ยเมื่อกี้เกือบเบียด
มันเบรกเลยเมื่อกี้
หัน หันไปมองไอ้นั่นไอ้ ไอ้ จอมือถือ โอ้ยรถเบรกรถเบรก
ขับรถ
เบรกเลยเบรกเลยมันชนกัน เอาขวามาก็ได้วะ นี่มันเบียดกันอยู่ตรงนี้นี่
โอโอเคครับจัดไป เอ้าสวัสดีเทสลาโมเดล
<laughs> โดนแซะแล้ว
<laughs>
<laughs> โดนแซะไปแล้วเรียบร้อย
อีลอนมัส อีลอนมัสไม่รับประกันนั่นเลยขับอย่างเงี้ยเนี่ย
นี่ เดี๋ยววันอาทิตย์ไงวันอาทิตย์ ช่วงหัวค่ำเราเล่นกับน้องเอฟก่อนชวนน้องเอฟมาเล่น American Truck ด้วย
ได้เลยครับ จัดไป
ชอบวิ่งอยู่
ผมอยากมาวิ่งนี่มานานแล้วแหละแต่เห็นไปยูทักกันก็เลย
อืม ไม่ Euro Truck มัน มันวิ่งง่ายไงเพราะว่า มันผมซื้อ mod เสียบเครื่องกันไว้ ก็เลยเล่นทางนั้นเยอะหน่อย
อืมเอ้าทางเลนขวา
ชะลอชะลอชะลอ เลนเดียว รถ เอ ไอ ขับช้าอยู่
รถเราเบาแล้วสบายแล้วเมื่อกี้รถหนัก
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะหาจังหวะก่อน มีรถสวนมา
สะพานนี้ข้ามทั้งลำธารข้ามทั้งทางรถไฟเลยนะครับ
เฮ้
อุ้ยอันนี้น่าจะเป็นรถไฟ
เดี๋ยวพ้นโค้งนี้ก่อนค่อยแทงเอ้ยค่อยแซงค่อยแทง
รถไฟขนของ ค่อยแทงอะอะไรวะนะ
<laughs> มีรถสวนมา
รถสวน
มีรถมา
ไม่เห็นมีผลไม้เลยครับ
ไม่ใช่คนละสวน ตามมันไปก็ได้มั้ง แซงไปอันตรายเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก <laughs>
<laughs>
เฮ้ยตู้ไซโลนี่สวยน่าวิ่งเหมือนกันนะ
ข้างหน้าเนี่ยเหรอพี่
เออ มันเป็นขนพวกเกษตรไองานเกษตรอะพวก
อ๋อ
ไออะไรนะข้าวข้าวสารพวกอะไรพวกเนี้ย มัน
ต้องซื้อตู้ผมซื้อตู้ได้แล้ว
เออ
ตัง ตังมีตังตั้งมากมายเก็บไปทำไม ดูมุมนอกกันดีกว่านะครับ มุมนอกจะ control ยากหน่อยนะ ทุกคนอาจจะเห็นว่ามัน control control ง่ายแต่จริงๆมัน control ยากมาก
เฮ้ยรถไฟ รถไฟเหาะ
รถไฟเหาะอุ้ยทำไมซ้อนตู้ทำไมตู้มันซ้อนกันอย่างนั้นอ่ะ
เออมันก็มันเป็นอเมริกามันจะซ้อนแบบเนี้ย
โอ้ ก็อุโมงค์มันก็ต้องสูงมากเลยดิ
ใช่ โอนโดนชั่งน้ำหนักปะเนี่ย
โดนโดนพี่
อะไรเหรอ งั้นเดี๋ยวผมจอดรอข้างหน้า มันเข้าไปก่อนมันต้องเข้าฝั่งซ้ายนะมันอยู่ฝั่งซ้ายนะ
ฮะ
มันอยู่ฝั่งซ้ายนะที่ชั่งน้ำหนักอ่ะต้องวนเข้านะ
อ้าว
ผมจอดจอดจอด
ฝั่งนู้นเหรอผมก็เลี้ยวตามเอ ไอ มาทางนี้
<laughs> จอดรอตรงนี้ไหลทางเนี่ยมีไหลทางอยู่
โอเคได้ได้ได้พี่บอกผมก็ไม่รู้เนี่ยผมเลี้ยวตาม เอ ไอ มา
ดูแมปไง ดูในแมปมันเมื่อกี้
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เนี่ย
เกือบรถพังแล้วด้วย ไปได้รถรถโล่ง
โอเค
ออกมาแล้วครับ เอ้ยยังยังไงเนี่ยวัยรุ่นเห็นรถเราช้าหน่อยจะขี่ปาดออกมาเลยงั้นเหรอ
เอ๊ะ
มาด้วยความเร็วเบรกไม่ทันแน่ <laughs>
ใจเย็นนะ เดี๋ยวพาเลทหล่น เตรียมเลี้ยวซ้าย เตรียมเลี้ยวซ้าย มีรถทางฝั่งตรงข้ามมาเด้อ เบรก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  เลี้ยวได้ ตามมาลอยลง
ตามมาแล้วครับผม
ข้ามทางรถไฟเมื่อกี้แก
น่าจะน่าจะเป็นทางแยกของรถไฟนะเพราะว่าเมื่อกี้มันเป็นสามรางอะอันนี้มันสองราง
อ่า เออใช่
แต่ถ้าสำหรับใครที่สับรางไม่ทันนะครับแนะนำให้ไปรางเดียวนะ
นี่ไม่ใช่ ขับเรื่อยๆแล้วกันนะ ทางมันไม่ไกล ขี้เกียจเร่ง
ได้ครับผม
ชมชมวิวไปเรื่อย
ไม่มีปัญหาชมวิวไปเรื่อย
ๆชะลอนะ โค้งหนัก โค้งอันตราย
ๆโค้งอันตราย
เราก็ตรงไปเลย
ไม่ได้โค้งหนัก โอเคตามนั้น
<laughs> โค้งอันตรายเราก็ตรงไปเลย ไม่ต้องเลี้ยว จะได้ไม่อันตราย
นั่นสินะ
เออโอ้ยนี่วิ่งผ่าช่องเขาเลยอะ
ขอดูมุมนอกหน่อยสิ อุ้ยตรงไปเลยตรงไปก็ได้เนี่ยมีทางจ้ำเนี่ย
เออไอ้นี่ไงสำหรับเออรถเบรกแตกไง
<laughs> โอ้โห โอเค
ที่ต่างประเทศเขามีแบบนี้จริงๆนะ โดยเออ
ก็เหรอผมไม่รู้เลยนะเนี่ย
เวลามันเป็นแบบสำหรับแบบเวลาทางลงเขาอะแล้วรถมันเบรกไม่อยู่อะเออเราเจอทางโค้งเนี่ย
อ๋อ
ก็คือเขาให้ตรง
มันจะเป็นทางขึ้นไปอย่างเงี้ยเหรอ
ก็คือตรงขึ้นไปรถมันก็จะชะลอด้วยไอ้นี่ไงไอ้แรงโน้มถ่วงของโลกไงเออรถมันก็จะเหมือนกับ
อ่าอ่าอ่า
เบรกเองอะ ก็ชะลอความเร็วแล้วก็หยุดมันจะเป็นทรายด้วยว่าลองดูใน
โอ้ดีจังเลย
YouTube อะ คือรถพอวิ่งลงไปปุ๊บมันก็จะจมทรายเลยจมไปรอเอ้ยลูกค้าตามแล้วเหลืออีกหนึ่งชั่วโมง
อืม
<laughs> โอ้ย เร่งหน่อยแล้วกันถ้างั้นไป
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับลูกค้า
เดี๋ยวโดนปรับ
ของกำลังไปส่งให้นะครับ
เดี๋ยวโดนปรับ โอ้ตรงนี้เป็นทะเลสาบ ใช่ไหมทะเลสาบปะ
ใช่ใช่ทะเลสาบครับ
เออ
สาบไม่เป็นอะไรอ่ะ
สาบนี่ไม่ใช่คนละสาบ อันนั้นมันแมลงสาบเฮ้
ไม่ใช่นั่นมัน
อ๋อ
มันแมลงนั่นแหละ ไปเรื่อยนะเรา
โอ้ ทางก็ไม่น่าจะทำความเร็วได้เลยโค้งไปโค้งมาเลย
โอ
แปดสิบฮะ ตรงนี้แปดสิบ
สวัสดีครับคุณตำรวจ
เข้าเมือง เข้าเมือง
เข้าเมืองตาหลิวเราก็ต้องหลิวตาตาม
อืม ไม่ใช่ เมื่อวานมีคนดูมาวิ่งสองคัน มีคนชื่อแต้มที่ที่ในคอมเมนต์ชื่อคุณชยาที่เขาบอกว่าคนที่ที่เล่นมุกไม่มาวิ่งด้วยอ่ะ มันจำได้ไหม ที่เขาเข้ามาดู stream ผมแล้วก็ถามว่าคนที่ชอบตบมุกไม่มาเล่นด้วยอ่ะ แล้วผมบอกว่าเนี่ยอยู่ในแชทอ่ะ
อ่าฮะ
เออเมื่อวานเขาเข้ามาเล่นด้วยขับดีอยู่นะ
อ๋อ
เออขับแบบขับแบบแนวเราเลยอ่ะ แนว simulator แบบเราขับระวังรถเบรกนะ เบรกนะอ้นเบรกนะ รอรถเลี้ยว
โอเคครับ
โอเค มันหยุดให้เราไป ตามมา
คุณเป็นคนดีคุณมีน้ำใจขอบคุณครับ
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาโล่ <laughs>
<laughs>
โอ้ยทาง
แต่โลก
ดูใน จี พี เอส เลย
โอ้โห
ขึ้นเขาแล้วโค้งยูเทิร์นอีกนะฮะ
เนี่ยนะพี่วิ่งงานเล็กๆก็จะเจออย่างเงี้ยแหละวิ่งงานใหญ่เราก็จะเจอแบบว่าแต่ว่าทางใหญ่ๆไง
เออ
เรามาแบบทางเล็ก
เฮ้ยงานงานใหญ่จะทางแบบนี้ก็มีนะ
ๆมีเหมือนกันนะแต่ว่ามันมันจะหามันจะหายากหน่อยเราก็ไม่รู้ทางไงแต่เล็กๆเราก็จะรู้ว่าเออมันเลี้ยวตรงไหนบ้างนะคือด้วยความใหญ่เราก็มองไม่ละเอียดอยู่แล้วแหละ
อืม ใช่ อืม
ยิ่งไกลมันก็ยิ่งแบบทำแผนที่ใหญ่แล้วเราก็มองเส้นทางได้ไม่ละเอียด
ต้องซูมไปดู แต่ถ้าวิ่งแบบว่าที่ไม่ใช่เมืองใหญ่ๆมาก
พี่จะซูม
ถ้าทางแบบแถบไวโอมิงแถบเนี่ยมันส่วนมากจะเป็นเลนสวนนะ ไม่ค่อยมีไฮเวย์อะนี่ซื้อเท็กซัสมาวิ่งไปได้สองเมืองเอง <laughs> ยังไม่ได้วิ่งเลย <laughs> ซื้อเหมือนไม่ได้ซื้อ โหไอ้นี่สวยว่ะ แทงน้ำมันเงาแวบเลย
ซื้อแล้วก็ซื้อแล้วก็ปล่อย
เออ ซื้อแล้วก็ไม่ได้เล่น
ไปดูมุมนอกกันดีกว่านะอุ้ยป่าสวยจังป่าสนแต่เขาไม่สนเรา
สามสิบโล อืม ไม่ใช่
เขาจอดทำอะไรกันเนี่ยสองคันเนี้ยดูมาเหรอ
กินข้าวบอก
นัดกินข้าวกันกลางป่าเนี่ยนะ
<laughs> ปิกนิกไง
อ๋อ
โค้งหนักนะระวัง โอ้ลงเขา
อ่าโอเคผมเพิ่งรู้ตัวว่าลงเขาอยู่ <laughs> ใส่มาซะเต็มข้อเลย
<laughs> ลงเขาบินข้ามเขาไม่ใช่ของเราอะไรไม่ใช่อะ
ไม่ใช่
<laughs> เฮ้ยมีรถบ้านจอดด้วย
อุ๊ยเอ๊ะ น่าแวะแบบเอ้ยปิกนิกเนี่ยตรงนี้นะ
เนี่ยแคมปิ้ง
ดูดิ วิวดีจัง
เข้าเมืองชะลอด้วยหกสิบ เดี๋ยวชิดซ้ายไปเลยเดี๋ยวเลี้ยวซ้าย
ครับ
ไฟแดงนะครับข้างหน้า
ไฟแรงไฟแรงไฟแรง
ไฟแรง
ซื้อบ้านแถวนี้ก็ได้เนี่ย
น่าจะดี เบรกเบรกเบรกรถติด
ถึงแล้วนี่
ถึงแล้วเนี่ยเลี้ยวซ้ายนี่ก็ถึงแล้ว เลี้ยวทันหรือเปล่าหรอก เขียวแป๊บเดียว ยังไงเหลืองแล้ว
โอ้โห ผมไหลเลยแล้วกัน
<laughs> ไหลมาแล้ว ไหลมันหลด
เท่าแก่ตามงานแล้วเห็นใจกันหน่อย
เออ เหลือหนึ่งนาทีแล้วเนี่ย ติดรถเนี่ยไม่งั้นจะเลี้ยวอยู่นี่ ไม่ทันแล้ว หมดเวลาก่อน เหลือสี่นาที เฮ้ยเหลือสามสิบสองนาทีดิ เนี่ยเหลือสามสิบสองนาทีสามสิบเอ็ดละ
สรุปกี่นาที โอ้ย สบายวิ่งไปปิกนิกก่อนก็ได้นะ
<laughs> ติดไฟแดงเนี่ย เขียวละ เตรียมตัว ระวังป้าย
อย่างก็ไปวิ่งแข่งกีฬาสีอะไรอย่างนั้นนะนะ
<laughs> เจอแยกนี้อีกห้วย แดงมันเยอะจัง
<laughs>
เออ
นี่มันอีนี่นี่ทางรถไฟนี่
นี่ข้างหน้าเนี่ยแยกนี่เอ้าเฮ้ยเราถึงก่อนดีกว่าอ้าวโอเค
เออผมก็ว่าอยู่
โอเคเราถึงก่อน
ม่วงนี่อยากไปปิกนิกใช่ไหมใจอยู่ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ลำธารเมื่อกี้สินะ
เฮ้ กดส่งงานแป๊บ ไหนวะจอดอ้ออยู่นี่จอดนี่ ไปวนพาเลทดีกว่า โอ้มีนี่ด้วยถังไซโล อ่านั่นที่เราบอกอยากวิ่งเมื่อกี้
รถเลี้ยวนะครับรถเลี้ยวนะครับคุณรีบไปเร็วๆคุณผู้หญิง ช่องเดียวกันไหมเนี่ย
ใช่ไหม
เออช่องเดียวกันจริงๆด้วย
เนี่ย ข้างกำแพงเนี่ย ผมวนเอาเลยขี้เกียจถอย <laughs> ช่วงมันยาวด้วยรถ
คันนี้เป็นเอ่อคุกกี้นะครับเอาไว้ให้สาวข้างทางนะครับถูกใจสาวคนไหนเราก็จะเอาคุกกี้กล่องนี้ให้เขา
<laughs>
ช่องเดียวกันจริงด้วย
ใช่ไหม
เป๊ะเลย อ๋อนี่ไงพาเลทส่งนี่ไงพี่เขารอพาเลทพี่อยู่เนี่ย
เอามาขึ้นปูนนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้เดี๋ยวผมถอยใหม่
เขาบอกว่า เร็วๆหน่อยสิเนี่ยปูนมันไม่มีพาเลทใส่
<laughs>
นายเห็นหรือเปล่าอ่ะ โอ้โอ้โอ้หางขูดหางขูดหางขูด
ต้องลำใหม่อ่ะ
ขอโทษทีครับหางขูดนิดนึง
กะผิดไปหน่อย
รอลุ้นมะม่วงถอยนะครับ
ติดไอ้โฟกลิฟต์เนี่ยมันจอดแอบๆหน่อยก็ไม่ได้หาเอ้ย แง่
พี่บอกเรียกมันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออ นี่ให้กู
เรียกมันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ตกกระบาลแล้วดีไหม
เออ
เรียบร้อย
อุ้ยหางหายไปแล้ว
โอ้เลทเลย อ่ะเรียบร้อย
พ้นไหมนี่
<laughs> คนตีวงแคบไปเมื่อกี้ผมหัวเลยเข้าไปแทบออกไปถนนนู่นน่ะ
เป็นไรครับเรา เราต้องใช้ความสามารถพิเศษของเราในการหักสุด หักสุดที่ไม่สุด
นี่
จริงๆน่าจะมุมนอกน่าจะง่ายกว่านั้น
เบียดแล้ว
ตรงนี้ช่างมันนี่
เบียดไหม
เล็กๆน้อยๆเออเนี่ยมาได้หรอก
<laughs>
เบียดนิดหน่อยจะเป็นกระไร มึงขยับโฟกลิฟต์ให้กูได้ไหมเนี่ย
เออจอดเกะกะชิบเป๋งพวกลิฟต์
ขยับโฟกลิฟต์ให้ผมได้ไหมครับ คุณผู้ชาย โอ้โหน่าจะต้องอีกรอบหนึ่งถอยใหม่
<laughs> เหมือนผมเมื่อกี้เนี่ย ต้องเอาเอาหางมาชิดด้านขวามือของเรา
นี่
ขวามือถ้าเนาะมุมมองในเก่งนะ เออ
นี่
นั่นแหละ
ถอยมานี่เลย
ไม่ได้ มันคืน มันคืนเหมือนเดิม ผมขยับรถให้ปะ
ไม่เป็นไรพี่ได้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 ไม่เป็นไรนี่ไงได้ได้ได้
ได้ปะ เอ๊ะ เดี๋ยวดูอ้นถอยก่อนนะฮะ
ดูสักอีกก็ใช้จะใช้เวลาสักประมาณครึ่งวันครับ
น่าจะ สองชั่วโมง
อุ้ยเร็วไปครึ่งวันนั่นแหละ
เร็วไปอ่ะ
จะสอยเสร็จ ต้องละเอียดนิดนึงนะเพราะว่าไอ้โฟกลิฟต์นี่มันเกะกะเรามากเลยทุกคน
เออ
คือถ้าไม่มีโฟกลิฟต์เนี่ยเราน่าจะเสร็จไปแล้วนะ
สอยมันนี่
จริงๆเราเรากด enter ปุ๊บเราก็เสร็จงานได้เลยนะเนี่ย
<laughs>
เออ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 นิดนิดหน่อยหน่อย จะดูนะ เฉียดโฟกลิฟต์นิดเดียวเองดูดิ
ไม่ยอมหลบเลยนะ ดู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  <laughs>
อ่าเรียบร้อยสบายละทีนี้ ถอยให้ตรงพอแล้วไม่ต้องให้มันพอดีเส้นหรอก มันก็ให้มันขน ลงกันเองมากก็ได้
เออ
มันจะขี้เกียจเกินไปหรือเปล่า อืมเห็นไหม เนี่ยเรียบร้อย ให้มันตรงหน่อยให้มันตรงหน่อยเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันฟ้องเท่าแก่หน่อย
อ่า เรียบร้อยครับ
โอเค เราส่งงานเกมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจบคลิปเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน